ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับแคะแซะแงะแล้วก็อยู่กับนี่บ้านน้อยน็อคดาวน์นะครับ วันนี้จะมาทำอะไรนะครับ ก็จะมาทำลูก
อ้าวยังไม่รู้อีกเหรอจะมาทำอะไรอ่ะ
ฮะ รู้แล้วพี่นุ้ยอะไรมาขัดขาทำไม ก็วันนี้นะครับแคะแซะแงะจะมาทำซี่ลูกกงนะครับ ก็กันตกนั่นแหละนะครับ ก็จะทำรอบเลยนะครับ ก็สั่งเหล็กมาเท่านี้นะครับ ก็ มีเหล็กหน้าสามแล้วก็สองคูณหนึ่งนะครับ อันนี้หน้าสามอันนี้สองคูณหนึ่งอันนี้หกหุนนะครับผมก็สั่งมาน้อยๆนะครับ เหล็กมันแพงนะครับผมก็แคะแซะแงะนะครับ จะทำ บนโน้ตเลยแล้วกันนะครับ ไปดูหน้างานกันเลยครับผมไปครับก็นี่นะครับ เทคนิคและวิธีการตัดนะครับ อันนี้นะครับแคะแซะแงะนะครับ จะใช้ตรงนี้ด้วยนะครับ ให้มันเป็นมนๆนะครับ สวยๆนะครับ ก็ตัดออกมานะครับ นี่ครับ ถามว่านะครับ ตัดแบบนี้นะครับ ใช้อันนี้ตัดนะครับ ใช้ เอ่อหินเจียนะครับ ลูกหมูนะครับทำไมไม่ใช้อันนี้นะครับ อันนี้นะครับ ฟันจะใหญ่นะครับ จะหน้างานจะเยอะไปนะครับ หน้างานจะเยอะไปนะครับนี่ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับสี่สิบห้านะครับผมนี่แค่นี้นะครับ แล้วก็ส่งไปให้พี่กดนะครับ ส่งไปให้พี่กดทำการเชื่อมนะครับ
อ๋อ ตรงหัวนี่มันจะเป็นมนแบบนี้ไม่มีไม่ไม่แตก
ใช่ มันก็จะสวยไง เห็นไหม สวยไหมพี่นุ้ย
อืม สวย
นี่ก็ส่งให้พี่กดนะครับ นี่นะครับ ก็เราเป็นพนักงาน ตัดต่อนะครับ ตัดต่ออยู่ข้างล่างนี่แหละนะครับ ก็ พี่กดนะครับ มาพี่จะพาไปดูนะครับ นี่นะครับผม พี่กดนะครับ ก็ได้ ตัวนี้ได้เอ่อเหล็กด้านล่างแล้วนะครับเหล็กด้านล่าง อันนี้ก็จะทำด้านบนนะครับ ก็จะทำทางขึ้นนะครับทำทางขึ้นตรงนี้นะครับ นะครับ ก็จะเลาะขึ้นตรงหน้าต่างค่อยๆไต่ขึ้นไปนะครับ <laughs> นี่นะครับผมอ่าพี่กดนะครับ เชื่อมเรียบร้อยแล้ว อันนี้เกล็ดอะไรพี่กด ฮะ
ปลาไหลมั้ง
เกล็ดปลาไหล สุดยอดนะครับ ก็งานแบบนี้นะครับ สวยงามนะครับ ไม่ใช่ว่าตัดขาดแล้วก็มาต่อตรงนี้นะครับ มันจะมีรูใช่ไหมพี่กด แบบนี้ก็จะไม่มีรูนะครับ นี่นะครับแค่แง่ก็มาช่วยจับแล้วกันนะครับนี่ ลักษณะแบบนี้นะครับ เอาให้ได้มุมนะพี่กดกดลงหน่อยนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ได้ไหมพี่กดยังไม่อยู่เลยนะ ยังไม่อยู่เลยนะ ปล่อยนะ นะครับ อันนี้พี่กดก็แค่บอกว่าแท็กแท็กเอาไว้นะครับ แท็กเอาไว้นะครับ นี่นี่คือการแท็กนะครับผมแท็กเอาไว้นะครับ ก็คือเม็ดเดียวใช่ไหมพี่กด หนึ่งเม็ดนะครับ เอาไปเป็นออเดิร์ฟ นี่นะครับ ลักษณะก็จะเป็น แบบนี้นะครับ ทางขึ้นนะครับ พี่กดบอกว่า ทางขึ้นทำไมเล็กจังนะครับ ก็ นะครับ เวลาขึ้นต้องเขมวขึ้นหน่อยนะครับ ตัวจะได้ไม่ต้องใหญ่มากนะครับ กดบอกว่าคนตัวใหญ่ขึ้นไม่ได้สิใช่ไหมพี่กด
ได้ครับ
ได้นะเขมวเอานะ
ตัดออก
ตัดออก <laughs> ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องตัดออกนะครับ นี่ครับ แค่นี้ก็เยอะแล้วนะห้าสิบเซน ห้าห้าสิบเซนนะ เกิดอะไรขึ้นพี่กด
หน้าเหล็กมันบิด
หน้าบิด
อืมหน่อยมั้ง
โอเคนะครับ ก็เราก็บิดขืนนะครับ ก็วิธีการบิดขืนไม่ยากนะครับ ก็ใช้มือนั่นแหละนะครับ อีกคนแต้มอีกคนบิดก็แล้วกันนะครับ ไปไหมไปไหม ไปไหม ไม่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 ต้องพี่กดต้อง
ต้องตัดก่อนเอา
ฮะ
มันตัดข้างมันแต้มติดสองตัวไปแล้ว
ไงโอเคนะครับ ก็นี่นะครับ เจียออกสักหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ตีบิดนะครับ เอ๊ะ เฮ้ยหลุดไปแล้วนะเนี่ย
ให้มันได้ก่อน
เอานั่นก็ได้ก่อนนะครับนี่ครับ ก็พี่กดบอกว่าเอาแถบนี้ให้ได้ก่อนนะครับ นี่นะครับผม เนียนแล้วนะครับ ตัวนี้ตัวได้เม็ดหนึ่งนะครับ แล้วก็แถบนี้นะครับยัง นะครับ แถบนี้นะครับ ดึงได้แล้วนะครับ ก็ เล็งข้างบนนะครับ ตอนนี้นะครับ ทางนี้นะครับไม่มีตัวยึดนะครับ แค่แงะจะเอ่อเอาเหล็กขึ้นมาทาบดูนะครับ ว่ามันเบ้ไหมนะครับ ที่เราดูตาเปล่านะครับ ออกไปแล้วนะครับ ก็นี่นะครับ เราทำการใช้เหล็กนะครับสองคูณหนึ่งนะครับ ขึ้นมาวางนะครับ ก็จับ จับให้มันตรงนะครับนี่พี่กดก็ทำการเชื่อมเลยนะครับ นี่ครับ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับอ่า อันนี้นะครับ เหล็กสองคูณหนึ่งนั่นเป็นคูนะครับ เป็นคูนะครับ นะครับเอ้ยหรือเป็นเหล็กวะพี่นุ้ย
เป็นเหล็ก
ฮะ เออเป็นเหล็กนะครับ เป็นคูด้วยนั่นแหละนะครับ
เราน่าจะทำ
ฮะ
เราน่าจะทำสะพานอะไปต้นไม้
ทำสะพาน โอ้ไม่ได้เดี๋ยวตก
ไปต้นไม้นั่นไง
เดี๋ยวตกไง ทำเป็นไอ้กระเช้าลอกไปเลยดีมั้ง
เผื่อก็ไปทำบ้านต้นไม้ตรงนั้นเผื่อเวลานั้นจะได้ถ่ายรูปได้ไง
ฮะ โอ้โหแล้วบนนี้บนนี้ก็อยู่ก็พอแล้วมั้งจะขึ้นไปบนต้นไม้ตกขาแข้งหัก นะครับอันนี้ดีกว่านะนี่ครับผมก็ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อยู่ยังไม่กด อยู่แล้วเอาตัวแม่เหล็กออก นะครับ ได้ไหมได้ไหมอ่าดูใหม่อ่าดูดูเหล็กข้างมือได้หลุดไหม ดูเหล็กข้างมือได้หลุดไหม ได้ไหมล่ะ นี่นะครับผมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เวลาเล็งนะครับ ให้ออกมาเล็งแบบนี้นะครับ ก็จะได้รู้งานนะครับ นี่นะครับผมก็ถือว่าใช้ได้นะครับโหบรรยากาศยามเย็นเป็นไงพี่พี่นุ้ย
เอามานั่งจิบกาแฟข้างบน
ฮะ
นั่งจิบกาแฟ
โอ้ my god จะกินกาแฟก็นี่นะครับแคะแซะแงะก็ตัดนะครับประมาณห้าสิบเจ็ดหรือห้าสิบหกนะครับก็จะมาใส่ลักษณะแบบนี้นะครับอ่าเอ๊ะสวยแล้วพี่นุ้ยนะครับ
ยังยัง
ก็ประมาณนี้นะครับนี่ครับที่กดนะครับเชื่อมแล้วนะครับอ่าเชื่อมแล้วนะครับก็เว้นช่องไว้แบบนี้นะครับก็
เว้นไว้ทำไม
เอ่อคือเดี๋ยวเราจะใส่เหล็กเล็กอีกนะครับเหล็กเล็กใส่ด้านข้างนะครับเพื่อที่นะครับเอ่อจริงๆแล้วถ้าเราใส่
อ๋อ
เอ่อแนวนอนนะครับง่ายเลย
ปีน
ฮะ
ปีนง่ายเลย
เออนะครับเด็กนะครับก็อันตรายนะครับแคะแซะแงะก็เลยใส่แนวตั้งนะครับเพื่อที่จะไม่ให้เด็กปีนได้แล้วกันนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เดี๋ยวเราจะใส่เหล็กเหล็กอันเล็กนะครับ เอากั้นเข้าไปอีกนะครับก็จะได้ไม่มีรูตรงนี้นะครับก็จะสวยงามนะครับก็เดี๋ยวรอรอดูกันแล้วกันนะครับวิธีการเชื่อมนะครับเราเชื่อมเออนะครับ จะเห็นว่าบางที่นะครับเขาใช้เป็น เป็นแผ่น แผ่นอะไรนะพี่กด แผ่นอะไรนะแผ่น แผ่นพวกอ่าแผ่นแผ่นเป็นไม้ไม้ฝาไม้เทียมอะไรอย่างงี้นะครับใส่ใส่เป็นไม้เทียมนะครับก็ จริงๆแล้วไม่ดีนะครับว่ามันสามารถแตกหักง่ายนะครับหลุดร่วงได้ง่ายเลยนะครับยิ่งถ้าใครเห็นรั้วนะครับเวลาเขาเอาไปยิงข้างๆรั้วนะครับแค่แนะนำให้ใช้เป็นเหล็กเลยดีกว่านะครับถ้าเอาไปทำเป็นรั้วนะครับจะเห็นว่าเป็นฟันหลอเลยนะครับตรงนู้นหักตรงนี้หลุดนะครับแค่รถวิ่งผ่านบางทีสะเทือนนะครับบางทีช่างยิงไว้ล้าวเขาก็ไม่เปลี่ยนให้นะครับพอเจ้าของบ้านใช้ไปหลายๆปีนะครับหรือว่าเอ่ออยู่ไปนานๆวันนะครับมัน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 สามารถเอ่อหักหลุดร่วงได้นะครับผมก็ทุเรศเลยนะครับบอกเลยนะครับแต่ถ้าเป็นเหล็กแบบนี้นะครับยาวเลยนะครับว่าจนกว่าสนิมจะกินหมดนะครับผม <laughs> มันจะกินหมดไหมพี่นุ้ย
ไม่หมดหรอก
เออนะครับผมก็ก็อย่างนี้เนี่ยครับ ก็จะได้รู้นะครับว่ามัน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 ดีขนาดไหนนะครับผมว่าในการใช้เหล็กนะครับก็แข็งแรงด้วยนะครับผมอ่าก็นี่นะครับวิธีการตัดเหล็กนะครับตัดเหล็กใช้นะครับก็ให้ตัดทีละเส้นนะครับ มันเวลาเหลือนะครับก็จะเหลือนะครับนี่จะเป็นท่อนเล็กท่อนน้อยแบบนี้นะครับนี่เหลือนะครับนี่เหลือนะครับ อ่านะครับนี่นะครับเหลือนะครับเส้นหนึ่งนะครับก็จะประมาณแบบนี้นะครับก็ตัดทีเดียวนะครับตัดวัดตัดทีเดียวหลายๆอันอย่างนั้นนะครับ ก็เวลาเหลือเหล็กใช้นะครับก็จะต้องต่อเยอะนะครับอันนี้เราไม่ อันนี้เส้นต่อเส้นนะครับก็เหลือแค่นี้นะครับก็จะใช้งาน ได้ได้ดีเลยนะครับนี่ส่วนนะครับวิธีการนะครับเอ่อ เวลาเราวัดนะครับผมวัดเลยนะครับนี่เส้นเล็กอย่างนี้พี่นุ้ยมาดู นะครับก็ช่องฝั่งโน้นนะครับนี่ช่องฝั่งโน้นนะครับแคะแซะแงะก็วัดแล้วก็จดลงมาเลยนะครับว่าเท่าไหร่ห้าสิบหก ห้าสิบหกครึ่งนะครับนี่ก็อยู่ชุดอันที่หนึ่งนี่ช่องหนึ่งนี่ นะครับก็มาห้าสิบหก ห้าสิบหกพี่นุ้ยหันมาดูนะครับห้าสิบหก ห้าสิบหกเส้นหาย ห้าสิบห้าครึ่งนะครับก็จะอยู่คู่สองนี่นะครับก็ เออมันอยู่ช่องเดียวกันนะครับก็
จะได้ไม่ต้องไปหาใช่ไหม
อ่าจะได้ไม่ต้องไปหาให้วุ่นวายนะครับนี่ครับเหล็กก็จะได้มาไม่เท่ากันนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดช่องนะครับก็แคะแซะแงะก็จะบอกให้ว่าวิธีการตัดเหล็กนะครับถ้าตัดทีละเส้นแบบนี้นะครับ ก็จะดีเลยนะครับก็เหลือใช้ประโยชน์ได้นะครับแบบนี้ก็เหลือใช้ได้นะครับถ้าตัดพวดพวดพวดนะครับไปเหลือสั้นๆใช้อะไรไม่ได้แล้วนะครับจะใช้ยาวๆก็ต้องมาต่อแล้วคราวนี้นะครับผมก็อันนี้ฝากเอาไว้สำหรับ FC หรือท่านผู้ชมนะครับที่เป็นเจ้าของบ้านนะครับไปเจอเอ่อ ผู้รับเหมาหรือว่าจ้างใครเขามาตัดนะถ้าตัดแบบนั้นนะครับถ้าตัดแบบนี้ดีเลยนะครับผม ฝากไว้ ก็นี่นะครับผมอ่า ตากล้องนะครับผม นั่งดู TikTok เพลินเลยนะครับก็อันนี้นะครับพี่กดนะครับกำลังเอ่อไล่ทำตัวช่องใหญ่ก่อนนะครับนี่ครับไล่ทำตัวช่องใหญ่ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะเอ่อมาไล่ช่องเล็กนะครับนี่ครับตัวเล็กนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับส่วนแคะแซะแงะนะครับก็ไล่ตัดนะครับ ไล่ตัดตัวเล็กนะครับ นี่ครับไล่ตัดตัวเล็กอันนี้นะครับ ก็ เราจะทำการวัดนะครับแทงจากข้างล่างนะครับนี่ครับหกสิบสองเซนนะครับเนี่ย เนี่ยเส้นหายนะครับ นี่ครับเป็นแบบนี้นะครับก็เราจะทำล็อกไว้เลยนะครับ นี่ครับแบบนี้เลยนะครับมันก็จะง่ายนะครับพอตัดเสร็จนะครับก็จะมาวางไว้ให้ แบบนี้นะครับก็จะ ทำให้งานนะครับออกมาไวนะครับผมก็นี่นะครับยามเย็นบ้านแคะแซะแงะนะครับผม แสงตะวันเริ่มจะโผล่พ้นขอบฟ้ามีเวลาอีกมากมาย เพราะไหมพี่นุ้ย พี่นุ้ย เพราะไหม
ฮะ
เพราะไหม
ไม่ได้ฟัง
เพราะมึงไม่ฟังไงนี่นะครับผมอ่า เป็นลักษณะแบบนี้แล้วนะครับก็พี่กดนะครับไล่มาเรื่อยเรื่อยเรื่อยนะครับจนจะมืดอยู่แล้วเห็นไหมพี่กด ครับเหลืออีกเหลืออีกซี่หนึ่งนะครับก็ แล้วก็จะทำการนะครับใส่ซี่เล็กแล้วกันนะครับ นี่ครับดูบรรยากาศนะครับว้านะครับ กำแพงเพชรนะครับผม บรรยากาศดีมากๆนะครับ นี่นะครับ ก็ผมอยู่ติดริมน้ำเลยนะครับ แต่น้ำตรงเนี้ยไม่มีนะครับมี อันนี้เป็น เป็นไม่ใช่ทางน้ำผ่านได้ก็แล้วกันนะครับต้องออกไปข้างนอกนู้นนะครับ นี่ครับลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับเทคนิคและวิธีการเชื่อมนะครับนี่ครับเชื่อมแบบนี้นะครับเชื่อมให้มิดเลยนะครับทุกอันนะครับแบบนี้นะครับ ก็ถ้าเชื่อมมีรูจะเป็นไงพี่กด
น้ำเข้าครับ
น้ำเข้าได้นะครับพี่กดก็เชื่อมแบบไม่ให้มีรูเลยนะครับก็เดี๋ยวเรานะครับจะต้องนะครับใช้ สีนะครับเก็บงานนะครับ นี่นะครับผมอ่าเดี๋ยวรอดูนะครับว่าแคะแซะแงะนะครับจะใช้สีอะไรมาทานะครับผมสีอันเนี้ยเป็นสีรุ่นใหม่ด้วยแห้งไวมากๆนี่นะครับ มืดแล้วนะครับก็ยังไม่เสร็จนะครับก็พรุ่งนี้นะครับเราจะมาต่อกันแล้วกันนะครับ นะครับก็เป็นเวลาเลิกงานแล้วนะครับพี่กดบอกว่านะครับ วันนี้นะครับก็ครึ่งวันนะครับก็ เริ่มมาครึ่งวันก็กว่าจะเหล็กกว่าจะมานะครับผมก็นี่ครับก็เดี๋ยวนะครับพรุ่งนี้นะครับก็จะมาต่อให้ก็แล้วกันนะครับผม ก็นี่ครับแสงตะวันนะครับ รับขอบฟ้าไปแล้ว นะครับดูบรรยากาศบ้านแคะแซะแงะนะครับผมนี่ นะครับ ก็นี่นะครับผมอ่าเช้าวันใหม่โอ้โหแดดแรงมากนะครับผม นี่ครับดูบรรยากาศบ้านแคะแซะแงะ นะครับ อ่า นี่ครับ น้ำค้างนะครับผมนี่น้ำค้างนะครับ ก็ แสดงว่า นะครับหมอกตอนเช้าเยอะนะครับผม นะครับ นี่พี่กดนะครับก็ทำการเชื่อมแล้วนะครับ นี่ครับลูกกรงก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ ที่ทำแบบนี้นะครับก็ความหมายก็คือ นะครับไม่ให้ลอดออกไปได้นะครับก็คือ นะครับใช่ไหมพี่กด
ใช่ครับ
อันนี้ห่างออกจากต้นต้นหลักนี่เท่าไหร่
สิบเซนครับ
สิบเซนนะครับนี่ครับวัดออกตรงนี้มาสิบเซนนะครับ แล้วก็วัดออกทางนี้มาสิบเซนนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับอันนี้ก็ยึดตัวนี้นะครับออกมาสิบเซนอันนี้ก็ยึดตัวนี้ออกมาสิบเซนจริงๆนะครับเขาทำว่าแคบๆอย่างนี้นะครับ แต่แคะแซะแงะมองว่ามันไม่ได้ประโยชน์นะครับมันทำ มันทำเอามาใส่แคบๆอย่างนี้ตรงนี้ตรงกลางนี่รูเบลอเลยใช่ไหมพี่กด
ใช่ครับ
มันก็จะไม่ได้งานนะครับแต่ถ้าแบบนี้นะครับก็ จะสวยด้วยแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้ด้วย ใช่ไหมพี่กด
ใช่ครับ
นะครับก็กำลังไล่เชื่อมนะครับนี่แคะแซะแงะตัดไว้ให้เลยนะครับผมแน่แบบนี้เลยพี่กดบอกสะดวกแล้วก็สบายมากใช่ไหมพี่กด
ครับ
มีฟิตบ้างนิดหน่อยใช่ไหม
ไม่ฟรีครับหลวมครับ
หลวมด้วย หลวมแสดงว่าต้องพอกใช่ไหม นะครับก็นี่ครับเชื่อมไม่ให้ ไม่ให้ตีนล่างเป็นรูนะครับนี่แบบนี้นะครับเชื่อมให้เนียนๆเลยนะครับ นี่แบบนี้นะครับเนียนๆเลยนะครับ ก็นี่นะครับจะเห็นว่านะครับเป็น เป็นเป็นร่องที่สวยแล้วก็ใช้งานได้ได้จริงใช่ไหมพี่นุ้ย
ใช่
อ่าคือนะครับตรงนี้นะครับที่แคทเงบอกนะครับว่า ให้ใช้เป็นเหล็กนะครับไม่ใช้เป็นพวก แผ่นเอ่อ
ไม้ฝา
อ่าแผ่นไม้ฝาหรือว่าไม้เทียมอะไรอย่างนี้นะครับเอ่อถ้าเป็นเหล็กอย่างเงี้ยนะครับทาสีจบเลยนะครับอันนี้นะครับแคะแซะแงะนะครับก็ทำขึ้นมานะครับเพื่อที่นะครับ จะใช้สีอ่าใช้สีรุ่นใหม่พี่นุ้ยนะครับก็เป็นสีของ เบเยอร์นะครับผมสีแห้งไวนะครับก็อันนี้จะ ใช้เป็นสีส้มอันนี้เป็นสีเขียวนะครับผมก็เดี๋ยว
สองสีเลยเหรอ
ฮะ
สองสีเลยเหรอ
สองสีเลยนะครับก็จะเป็น
ถ้าถ้าใช้สีเดียวอะ
สีเดียวก็ได้แต่อยากทาอยากทาให้ดูไง
แต่มอง มองไม่รู้เรื่อง มองไม่สวยใช่ไหมถ้าสีเดียว
ใช่อยากทาให้ดูว่า วิธีการตัดสีลูกกรงกับตัวคานนะครับว่าเป็นยังไงแล้วก็จะใช้สีให้ดูด้วยว่า สีแบบเนี้ย
แห้งไวมาก
สามารถ อ่ามีมีรองพื้นในตัวซึ่งไม่ต้องมัวมาลองพื้นนะครับรอดูก็แล้วกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับก็อันนี้นะครับแคะแซะแงะก็ให้พี่กดนะครับเชื่อมไปเรื่อยๆนะครับ ก็เกิดอะไรขึ้นพี่กดครับ
ยาวเกิน
ยาวเกินนะครับยาวก็ไม่เป็นไรยาวเอ่อเหล็กนะครับยาวตัด สั้นต่อไม่พอซื้อใหม่ใช่ไหมพี่กด นะครับก็พี่กดบอกว่าก็ มันต้องเป็นอย่างนั้นแหละครับนะครับ <laughs> ก็ยังไงนะครับเห็นว่าคลิปแบบนี้นะครับมีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมไปช่วยกดติดตามพี่กดในช่อง
ช่างกด ดี ไอ วาย ครับ
ช่างกด ดี ไอ วาย นะครับผมแอบตอนนี้คนคนดูเริ่มดีแล้วใช่ไหมพี่กด
ยังครับ
ฮะ
ยังครับ
ยัง เนี่ยเรื่องเรื่องจะขอคนดูอีกนะครับผมใครนะครับยังไม่ได้กดติดตามให้พี่กดนะครับก็ช่วยกดติดตามช่องพี่กดหน่อยนะครับผมก็ เอ่อความรู้เรื่องงานก่อสร้างนี่แหละนะครับเหมือนกันนะครับก็ถ้าใครนะครับเห็นว่าคลิปแบบนี้นะครับมีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ